สวัสดีครับพบกับ Richart Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่ม skin Lauriel นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเติมไปทั้งหมดอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ จะได้อยู่ที่ 2,000 กว่าคูปองนะครับ แล้วก็มารับของรางวัลนะครับ 2,111 คูปองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากกดที่ตรงกลางก่อน แล้วก็ด้านข้างสัก 3 อันนะครับ อันนี้ได้ฟรีนะครับ ก็ใช้ไปเลย เกลือมากได้เพชรได้ลูกแก้วนะครับ ครั้งต่อไปก็กด 5 อะไรนะครับ ดูว่าจะได้อะไร ปึ้ง โอ้โห เม็ดแดงทั้งหมดเลย เพชรทั้งนั้น ต่อไปนะครับ 455 คูปอง เพชรแดงหมดเลยนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ อีก 5 ช่อง 555 คูปอง โอ้ได้หินนาคอนะครับ ยังไม่ได้อีกแล้วเนี่ย อีก 5 ช่องนะครับ 700 กว่าคูปอง ไม่ได้เลยนะครับ โอ้ ตอนนี้เหลือแค่ 110 คูปองนะครับ คูปองผมหมดแล้ว จะสุ่มครั้งต่อไปมันก็ต้องใช้ถึง 149 คูปองนะครับ ไม่ได้นะครับ อย่างแพงเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็คือเติมมาแล้วนะครับ เป็น 1,080 คูปองนะครับ จากเมื่อกี้มีอยู่แค่ 110 คูปองนะครับ เติมเพิ่มอีก 700 กว่าบาท โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ 5 อัน 875 คูปองนะครับ yes ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับ skin Lauriel ที่สุดแห่งความแพง แล้วก็ได้ skin แม็กมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันเลยนะครับ นี่นะครับ skin แม็กนะครับ เป็นเหมือนแชมเปี้ยน skin แชมเปี้ยนสีทองนะครับ อลามเลย เพชรแดงนะครับ อิโมจิ เพชรแดง เพชรแดง นี่ก็รูปโปรไฟล์ Lauriel นะครับ แล้วก็ skin Lauriel โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลย
Grant me the strength to
นี่ อย่างเท่สวยมากเลยนะครับ
The apocalypse is inevitable.
Lauriel Apocalypse War นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันนะครับว่าเอฟเฟกต์ skin จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราอัพเลเวลกันก่อนนะครับ เดี๋ยวลองโจมตีธรรมดาก่อนนะครับ
Fighting is simply a part of the apocalypse.
โจมตีธรรมดา เป็นแสงสีชมพูนะครับ ดู skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเป็นปักดาบลงพื้นนะครับ เอฟเฟกต์อลังการมาก ส่วน skill สองนะครับ skill สองเป็นปล่อยลูกบอลไฟสีชมพูนะครับ ไปหาศัตรู3ลูก ulti นะครับ เป็นปักดาบลงพื้นนะครับ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ8เล่มนะครับ ไปดูกันอีกทีนะครับ โอเคสวยมาก ดูเอฟเฟกต์วาร์ปกันบ้างนะครับ เอฟเฟกต์วาร์ปเป็นเหมือนกับ มีแสงดูดเข้าไปนะครับ แล้วก็วาร์ปลงมาลงพื้นดิน ขอบคุณที่รับชมนะครับผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ